ครับวันนี้เรามาเล่าค่าวหงส์หินกันต่อนะครับเออก็ อัน ได้ไปอยู่เก้าบทกับ อ่าสิบเจ็ดตอนนะครับแต่ว่านะ <laughs> สิบตอนสิบเจ็ดแต่ว่าเนี่ย สุรกันธาเปิ้นก็โอ้ห้ำไห้กันจน หมดเลยเนาะยักยาวยืดเยืดเลยนะครับ ครับวันนี้จะมาห้ำไห้ต่อนะว่าเออกับมันจะเป็นยังไงนะเอาไปก้อยแล้วนะครับเออกับ ก่อนที่เราจะไปเราก็กอยลักษณะการเขียนค่าวของเปิ้นก่อนนะครับเออค่าว ค่าวอันค่าวโบราณเปิ้นมีหลักการของเปิ้นนะครับเออหลักการเขียนนะก็คือเจ็ดตัวเตียวสามตัวเหลวบาทหลังบาทหน้าใช่ไหมเนี่ยมาดูอันเพอันเนี้ยบาทที่หนึ่ง อ่าของอันบทต่อไปนั่นนะกันได้ไปเหมือนจักบองไว้เห็นไหมเจ็ดตัวเตียวสามสองวรรคนี่มีเจ็ดตัวเจ็ดตัวเตียวไปก่อน ปิกปอกไพ่สามตัวเหลวไหมเหลวมาหาว้ายเนี่ยว้ายเห็นไหมว้ายว้าย <laughs> ไม่ใช่ว้าย เห็นไหมอันนี้สามตัวเหลวไหมอ่าอันจะทำให้วรรคที่หนึ่งและวรรคที่สามเป็นส่วน ใหญ่และเป็นสามกำนะครับยกเว้นว่ามันอธิบายบ่ชัดนะครับ เมื่ออธิบายบ่ชัดก็คือเป็นสี่กำได้ไหมอย่างน้องจักขอตาย <laughs> ขอปักครบเจ้าเห็นไหมเนี่ยฮันอันเนี้ยมัน ก็อนุโลมเป็นสี่ก็เหมือนก่อนแปดตลาดนะครับ <laughs> ก่อนแปดตลาดนี่อันบาทหนึ่งเปิ้นมีแปดกำนะครับเห็นไหมอ่าแต่ถ้าสมมติว่า อ่า ถ้าสมมติว่ามันอธิบายบ่บ่แน่นใจก็ <laughs> ได้เก้ากำได้ไหมมันจะว่าเน้นเอาเก้าก็เก้าหมดเลยไหมอันนี้ก็เหมือนกันมันจะเน้นเอาสี่สี่หมดเลยไหม มันต้องเป็นสามให้ก้อนนะครับถ้ามาได้ก็เป็นสี่นะต้องเป็นอย่างนั้นไหมหลักการนะครับเอาละ ก็คงจะโง่กันมาเมินแล้วไอ้เจ็ดตัวเตียวสามตัวเหลวบัลลังก์มาหน้าทั้งกับคิดกันเอาเองนะครับอ่าถ้าจะเขียนเข้า อัน ค่าวโบราณเนี่ยเปิ้นมีอยู่สามบาทเต้าอีนะครับแม่บาทหนึ่งบาทสองบาทสามยกเว้นยกเว้นเปิ้นเอาบาทหนึ่งกับบาทสองไปยุบรวมกัน <laughs> มันก็เหลือสองบาท <laughs> โอเคนะอ่าโอเคนะครับ อัน อ่าค่าวเนี่ยมันมีอ่าสามบาทนะครับแม่แต่ละบาทมันมีอยู่สี่วรรคนะ <laughs> แล้วก็กำใต้วรรคเนี่ยเปิ้นกำหนดเสียงลงนะครับ <laughs> ไม่ใช่ว่าเกี่ยงกันไปเลยนะแม่มันเป็นยังไงไหมอันที่เปิ้นฮ้องว่าฉันตะลักนะ <laughs> ครับเอามาลองมาไล่ก้อยเลยนะครับแม่แม่เนี่ยเนี่ย วรรคที่หนึ่งของ บาทที่หนึ่งนะวรรคที่หนึ่งของบาทที่หนึ่งนะครับอันตายนะครับตายอืม อ่า อันเปิ้นหื้อลงในเสียงสามัญและจัตวานะครับอันตายเป็นเสียงจัตวา อันวรรคที่สองเนี่ยครับอันล้างล้างนะมาล้าง ล้างอันเสียงตีครับเสียงตีนะครับเห็นไหมเปิ้นอันอัน อ่าจะหื้อเป็นเสียงตีสั้นก็ได้ยาวก็ได้อันนี้เสียงตีสั้นเห็นไหมอันตายวรรคที่หนึ่งของบาทที่สองเนี่ยตะ ตะเห็นไหมนี่นี่นะ อันนี้เสียงตีสั้นนะครับล้างเป็นเสียงตียาวนะครับเห็นไหมการนับเสียงตีนั่น ท่านลองนับแบบอันเสียงสำเนียงไตยวนเชียงใหม่นะครับเออท่านจะไปเอาของไตลือมายุ่งนะครับอันนี้อันนี้อันนี้เนี่ยเขาชอบแต่นะจะเอาเอาเนี่ยอันนี้มาใส่เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยคำว่าอย่างเงี้ยคำหมู่เนี้ยอันนี้เนี่ยมันเป็นเสียงจัตวาของเจ้าไตยวนเชียงใหม่นะครับอ่า อันนี้ภาษาไทยเปิ้นออก เสียงเอกนะครับหมดนะครับหมด อัน ไตยวนเชียงใหม่เปิ้นออกเสียงจัตวานะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยหมดเสียงหมดซอยหมดเสียงหมดซอยนะเห็นไหมอันไตลือเปิ้นอันออกเสียงตีนะครับหมดเสียงหมดซอยหมดเสียงหมดซอยหมดเสียงเห็นไหม จะเอาหมดดีเอามาใส่ตะเนี่ยมันไม่ได้นะครับมาท่านท่านจะเอาอันเอามาใส่นะท่านต้องไปถามภาษาไทยก่อน ว่าเปิ้นอันภาษาไทยเป็นเสียงตีก็ไอ้เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยมันเป็นเสียงตีก็ ถ้าเปิ้นบอกว่าเป็นเสียงตีก็เอามาใส่เถอะเออโอเคนะไงมา อันถ้าเป็นอย่างนี้ได้ก็อันนี้นี่อันอันภาษาไทยเปิ้นเปิ้นเปิ้นยอมครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยมดง่ามมดคันไฟเนี่ยเนี่ยโอเคนะไงมา ครับ การนับเสียงตีนั้นนะช่างนับแบบไตยวนเชียงใหม่นะครับถ้ามันแน่ใจให้ไปถามภาษาไทยนะครับ โอเคนะครับ อ่าต่อไป วรรคที่สามของบาทที่หนึ่งเนี่ยเนี่ยวรรคที่สามของบาทที่หนึ่งเนี่ยเปิ้นให้ลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมืองนะครับแม่โทพิเศษโทเมือง อ้อมละอย่างไรโอพิเศษโทเมือง ครับอันโทพิเศษโทเมืองนะมันมัน อ่า มันเป็นสำเนียงของอันไตยวนเชียงใหม่นะครับมันจะอยู่อันเสียงมันจะอยู่ระดับอันระหว่างเสียงโทปกติจนถึงเสียงตีอยู่กึ่งกลางนะเจ้า เล่น เส้นอย่างนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยโอเคนะครับ อันนี้คือเสียงโทพิเศษโทเมืองเชียงใหม่อ่า อ่าเปิ้นแต่ยวนเชียงใหม่เปิ้นออกอีนะครับเห็นไหมอันภาษาไทยเปิ้นออกอัน เสียงโทนะครับเจ้านะครับเจ้านะครับเห็นไหมศพเจ้าศพเจ้า อันไตลือไตลือมันออกเสียงเอกนะก็เนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยอันเสียง เนี่ยมันออกเสียงเอกนะไอ้ศพเนี่ยมันเสียงจัตวาเปิ้นออกไปเสียงตีนะก็เหมือนกับโอ้ตะกี้นะไอ้มดเป็นมดนะเป็นศพก็เป็นศพศพนะก็ศพเจ้า ศพเจ้า ศพเจ้า <laughs> เนี่ยมันเป็นยังไงไหมเออถ้าเอาเสียงใจลือใจยองมายุ่งมันมันก็ไม่ได้ครับ เพราะว่าอันนี้มันฉันทลักษณ์อันนี้มันเป็นอันฉันทลักษณ์ที่เปิ้นเปิ้นเอาอธิบายมาของเป็นอันของไตยอนจังใหม่แล้วครับเออท่านจะเอาเสียงอันไตเลือมันยุ่งนะครับเออโอเคนะครับ เจ้าเสียงโทพิเศษนะครับเน้นนะครับเน้นนะในวรรคที่สามเนี่ยลงเสียงโทพิเศษนะครับ วรรคที่สี่นี่เขาลงด้วยเสียงสามัญนะครับเห็นไหมเพิง อ่าเพิงเสียงสามัญนะครับเพิงไม่ใช่เพลิงนะครับ อันนี้เพิงนะครับเพิงมันต้องลั่นลิ้นนะครับเพิง อ่าได้แล้วได้ไปหนึ่งบาทแล้วเห็นไหมเอาบาทที่สองนะครับ อ่านบาทที่สองนั่นน่ะ มันก็คือบาทก้อมข้าวก้อมนะท่านต้องนึกถึงอันอันข้าวที่มันติดปากกันนะสาวรับเจ้ากี่เข้ามากอง เบาเจียวกองกี่จิกะต้มกี่จิกะน้อยนะเออสาวรับเจ้าสิงตีบ่หันสมบ่ตะมาตะก็สิงตีสั้นใช่ไหมตีสั้นตีตายเปิ้งเปิ้งก็ได้นะครับมาเอาเปิ้งอนุโลมมือได้นะก็ อันอันนี้เป็นเสียงตีสั้นแล้วก็ตะอธิบายไปเลยแล้วนะใช่ไหมอย่าไปเอาอันนั้น <laughs> เสียงใจลือมันยุ่งนะครับโอเคครับ วรรคที่สองนี่ลงด้วยเสียงอ่าจัตวานะครับเหิงเหิงเป็นเสียงจัตวาใช่ไหมโอเคนะครับวรรคที่สามนี่ลงด้วยเสียง สามัญนะครับเปิงนะเปิงใช่ไหมห้ามเปิงนะเปิงเสียงสามัญใช่ไหมวรรคที่ สี่นี่มันบอกว่าเฮลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมือง <laughs> เล่นเห็นไหมอันนี้คือฉันทลักษณ์มันบังคับนะเห็นไหมเห็นไหมได้ไปสองบาทแล้วนะครับเห็นไหมเอามาบาทที่สามแล้วครับบาทที่สาม ใต้วรรคที่หนึ่งของบาทที่สามนี่มันก็เหมือนเดียวกับไอ้ไอ้บาทที่หนึ่งวรรคที่หนึ่งของบาทเด้งนะเห็นไหมเปิ้นให้ลงด้วยเสียงสามัญก็ได้จัตวาก็ได้จริงเออเป็นเสียงจัตวา อ่าก็เลือกเอาจะสามัญก็ได้จัตวาก็ได้อันนี้มันจริงเออโอเคแล้วครับ วรรคที่สองให้ลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมืองนะครับเส้นนะครับเส้นอ่าเส้น อ่าโทพิเศษโทเมืองนะครับอ่าเห็นไหมอ่าเส้นนะครับวรรคที่สามนี่ลงด้วยเสียงสามัญนะครับเย็นนะเย็นนะไม่ใช่เย็นนะครับ <laughs> เย็น เย็นนะครับยักเย็นนะครับยักเย็นนะครับเห็นไหมอ่าตัวญะนะตัวญะเนี่ยเปิ้น เปิ้นออกเสียงยอนะครับอ่าเปิ้นยืมมาตัวยอยักษ์เนี่ยไปเป็นเสียงยอนะนะท่านก็ออกเขาถูกนะครับเห็นไหมถ้าเป็นอยเขามันออก อยู่ยายางยักษ์ใช่ไหมก็ว่างไปนะก็มาเป็นยอยักษ์ไทยไปไหมโอเคนะก็ท่านก็ ไปไปคิดกันเราเองนะปริวัตินะครับเออเอาละวรรคที่สี่เนี่ยอัน อันลงเสียงตีนะครับบางเสียงตีค่ายนะครับค่าย ค่ายครับเห็นไหม ค่ายเสียงตีนะสั้นก็ได้ยาวก็ได้นะครับแต่อันนี้เป็นตียาวเอาละเห็นไหมเนี่ยเห็นยังครับ อันเนี้ยเนี่ยคือใต้อันที่สีชมพูสีชมพูบนผมหมายไว้เนี่ย <laughs> เปิ้นกำหนดเสียงมาตั้งแต่โบราณมาสามร้อยสี่ร้อยปีมานะครับเออท่านจะเขียนข้าวท่านไปไปไป ไปศึกษาก่อนนะครับไม่ใช่ว่าเขียนกันไปเรื่อยแล้วก็เออเอาเสียงอย่างก็ได้ใช่นะครับเออเอาโอ้ มันไม่ใช่ข้าวแล้วไอ้นั่นมันมันมัน มันจะทำให้อัน อัน อ่าของล้านนาของดีๆล้านนาของเรามันไปรู้ไปหมดนะครับเออเอาละ เฮาแล้วนะครับอ่าฉันทลักษณ์เป็นยี่นะครับ แต่ที่ปัญหาว่าข้าวนะมันมันมันมาเพราะเหตุใดแล้วครับเออเนี่ยเนี่ยเรื่องว่าข้าวนะ ครับ ก็คือว่าอย่างนี้นะครับเพื่อจะเอาอัน กำใต้ของแต่ละวรรคเอ่อกำใต้ของแต่ละบาทเนี่ยแต่ละบาทเนี่ย ปกติเอาไปโยงกับอันวรรคใต้วรรคที่สองของบาทต่อไปนะครับ เห็นไหม มันก็เป็นอีไปเรื่อยๆนะครับอย่างอย่างเช่นตัวนี้ไหม ใต้ของบาทที่หนึ่งเนี่ยเพิงนะเพิง เพื่อเอามากองกับหึงเนี่ยของวรรคที่สองของบาท บาทที่สองต่อไปเนี่ยบาทต่อไปนะคือหึงเห็นไหมอ่า หึงเพิงเห็นไหมมาก็ก้องกันก็สัมผัสละนะครับเห็นไหมวรรค ใต้ของบาทที่สองนี่เราก็เล่นเล่นประกอบมากองกับอันเส้น ของวรรคที่สองของบาทที่สามเนี่ยเห็นไหมอ่าเห็นไหมอันนี้ก็ ก็ถือว่าเป็นการสัมผัสละนะครับเห็นไหมใต้อัน ใต้กำใต้ของบาทที่สามเนี่ยคล้ายนะครับประกอบมาก้องกับอัน อันอ่า กำใต้ของอ่า วรรคที่สองของบาทที่หนึ่งของบทต่อไปเนี่ยงวยงวย งวยไหมงวย อ่าโอเคนะครับงวยเห็นไหม อ่า มันก็เป็นอีไปตลอดนะครับเห็นไหม อันนี้ก็ไปเรื่อยๆมันก็ต้องก้องอีไปกุบาทกุบาทก็เห็นไหมไหมเงาไปเพ้ยไปเปิ้นเปิ้นก็เลยห้องว่าเจือกข้าวนะเออเหมือนก็เจือกข้าวนะ เหมือนไปเหมือนไปก่อนมันเจือกมันหายไปปกติเอาข้าวอย่างเดียวนะเหลือว่าข้าวเนี่ยเนี่ยเนี่ยข้าวเนี่ยเนี่ยที่เป็นห้องว่าข้าวนะครับเออโอเคนะครับอ่าทีนี้หามากอย อันแต่ละวรรคแต่ละวรรคเราเพิ่งจะมันมีความสัมพันธ์กันอย่างไรนะครับเห็นไหมนั่นแหละมันเป็นยังไงไหมแต่ละบาทนี่เพิ่งจะเอาอันสระประกองนะครับ อันแต่ละวรรคแต่ละวรรคนะมันเป็นอย่างไรเห็นไหมอ่าวรรคที่หนึ่งกับวรรคที่สองก่อนนะของแต่ละบาทเนี่ยเห็นไหมหามากอยนะครับ อันหลักการของเปิ้นนะอันเปิ้นจะเปิ้นจะเอาเน้นให้มันเป็นอันการสัมผัสแบบเนื้อเรื่องไปส่วนใหญ่ไปก่อนนะครับเออถ้ามันพุกสัมผัสสระไปแล้วก็ดีแล้วก็ดีมาโอเคนะครับ มันต้องไปไปหามาสัมผัสนะครับเห็นไหม น้องจักขอตายก่อนยัง ก่อนยังบ่เอาไอไอมาใส่แล้วนะครับ เห็นไหม อ่าเมื่อเมื่อมาเรียวนะครับมา น้องจักขอตายยังไงบ่ล้าง บ่ห้างยังว่าไปเลย ไอไอไอจะใส่ไหม อันวรรคที่หนึ่งกับวรรคที่สองของบาทสองเลยหรอ หันสมวตะเจ้าว่าวบินหงเจ้าว่าว <laughs> มัน มาเดี๋ยวมันจะเอาสระสระมาใส่เนาะเออแม่นะเป็นยังไงอ่า หันหันสมวาตะ นะจะบินเหิง <laughs> มานะบินเหิง <laughs> เอาอะอะอะมาใส่นะเอาเห็นไหม <laughs> มันเลยเข้ามันหมูเรื่องเลย อันนี้เหรอวรรคที่หนึ่งวรรคที่สองวรรคที่สามเหรอ เทศบ่เหมือนจริงเจ้าใหม่แพ้เส้น <laughs> จริง มันต้องเอาสลิงสลิงมาใส่ใช่ไหมเห็นไหม เออมาเดี๋ยวจะหาสลิงสลิงมาใส่อ่ะเออไหม เทศบ่เหมือนจริงอ่า เปียงปิงแปเส้น <laughs> มาอิงแพ้เส้นอะไรอย่างก็ว่าไปแล้วมันจะอิงอิงจะลิง <laughs> อันนี้เราเห็นไหมว่าบาทที่สามเนี่ย กันได้ไป อ่าเหมือนจัก <laughs> เหมือนจักบ้องไว้ <laughs> มันจะเป็นแล้วเอาสระไอสระไอมานี่ไหมมันเป็นไหม <laughs> อันนั้นเนี่ยครับว่าอันเนี้ยคือการสัมผัส อ่าการสัมผัสอันแบบเนื้อเรื่องใช่ไหมเออแต่ถ้าสมมติมันพุกสัมผัสสระได้แล้วก็ดีนะครับเออโอเคนะครับ ทีนี้เรามาอู้ถึงอันอ่า อันวรรคที่สองและวรรคที่สามครับ ของแต่ละบาทนะครับเอาวรรคที่สองวรรคที่สามของบาทที่หนึ่งนี่ก่อนนะโอเคนะครับ อันนี้มันบอกว่าสามตัวเหลียวนะวรรคสามเนี่ยอันพอดีมันเป็นสี่กำนะสามตัวเหลียวเหลียวมาหา หาล้างไงมาอันนี้เจ้าเออเหลียวมาหาล้างเนี่ยแบบแบบอันเนื้อเรื่องเอาเนื้อเรื่องมันเหลียวไปแต่อัน ท้ายวรรคที่สามเนี่ยเปิ้นกำหนดแล้วก็ว่าลงเสียงโทพิเศษโทเมืองเนาะ <laughs> ท่านจะไปลงเสียงอื่นมาได้นะครับบ่มีนะมาได้นะครับถ้าไม่ต้องหามาใส่แล้วครับ ก่อนยังบ่ล้างอ่าขอฝากศพเจ้า เผาเพลิง <laughs> ไม่ใช่ว่าเอาประเดี๋ยวนี้จะเอาสละอังสละอังมาใส่เนี่ยหน่อยเออไหม ก่อนยังบ่ล้างอ่าอย่ามาอวดอ้างเผาเพลิง <laughs> มันก็เลยไปหมูเรื่องเลยมันโอเคนะครับเออ เอาละเอาละเอาละอันนี้สรุปแล้วนะครับวรรควรรคที่สองวรรคที่สามเนี่ย ถ้าจะเลียวแบบสระก็ได้นะครับจะเลียวแบบเนื้อเรื่องก็ได้นะครับแม่แม่เนื้อเรื่องเอาเนื้อเรื่องมันมันหวั่นกันนั่นนะเออแม่ อันวรรคที่สองและวรรคที่สามของบาทก้อมนี่แหละครับเอออันนี้สามตัวเหลียวนะครับมันเป็นสี่คำนะครับ อันนี้จำเป็นครับอันเนี้ยอันเนี้ยสระมันจะต้องเหลียวมาหาเหิงนี่แบบ อ่าแบบสระนะครับอ่าใต้ใต้วรรคที่สามเนี่ยมันจะต้องเลี้ยวมาหา อ่าเหิงนี่แบบอันใต้วรรคที่สองนี่แบบสระนะครับอ่าเปิงเลี้ยวมาหาเหิง <laughs> แต่ก็ยังว่ามีข้อยกเว้นนะครับว่า <laughs> ถ้ามันเปิงนี่มันเป็นเสียงจะเสียงจัตวาหรอกครับเออเป็น เป็นเสริงนะครับอ่าเป็นเปิง <laughs> อย่างเงี้ยฮะ มันเป๋นเสียงจัตวา อัน เพราะว่ามันมา มาไว้ตรงนี้บ่ได้ จัตวาน่ะ เพราะว่าต๊ายวรรคตี้สามเนี่ย เนี่ยเปิ้น ของบาทก้อมเนี่ย เปิ้นก๋ำหนดแล้วว่าเป๋นเสียงสามัญครับ <laughs> เออ จะต้องเอาเปิง เปิงกับเหิงไว้ เสิงไว้ ไว้ตังหน้าปู๊น <laughs> แล้วก็เอากำหยังก็ได้ไหม ตี้มันเป๋นอันเสียงสามัญน่ะ เออ มาไว้ตรงนี้แล้วก็แต่งหื้อมันเป๋นหัวเฮือโยงเนี่ย เออ ก็แล้วไปนะครับ <laughs> โอเคนะครับ อ่า สำหรับวรรคตี้สองและวรรคตี้สามของบาทตี้สามนี่นะครับ เออ อันนี้ก็หลักก๋านเดียวก็เหมือนอันวรรคตี้สอง วรรคตี้สามของบาทตี้หนึ่งน่ะ จะเหลียวแบบสระก็ได้ อ่า จะเหลียวแบบเนื้อเรื่องก็ได้ อ่า พอดีอันนี้ อ่า เส้นน่ะเนาะ เย็น <laughs> ยักเย็นน่ะ เย็นสระเอ็น สระเอ็นมันเหลียวมาหาเส้นนี่ได้ เออ ก็ดีนะก็ ดี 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 ถ้ามัน มัน มันเป๋นอัน มันมา มัน มันมาเหลียวแบบสระก็ได้นะครับ หันก่อ อันนี้ก็โอเคนะครับ เปื้อหื้ออนุโลมในสองอย่างนะครับ ครับ สำหรับวรรคตี้สามและวรรคตี้สี่นะครับ หันก่อ อ่า ของบาทตี้หนึ่งและบาทตี้สามเนี่ย หันก่อ เมื่อร้อยปี๋ตี้แล้วเนี่ย เปิ้นถือว่าเป๋นวรรคเดียวกั๋นนะครับ เออ เปิ้นถือว่าเป๋นวรรคเดียวกั๋นนะครับ สมัยอันโฮงพิมพ์เปิ้นเลี้ยงเมืองใจ๋ว่า เพราะว่าอัน อัน ค่าวล้านนาเนี่ย เปิ้นอันเขียน อ่า ด้วยอักขระอักขนาน่ะ ยาวกั๋นไปเจิบ ไปเจิบ ไปเจิบ ไปติดมานะ โอเคนะครับ เปิ้นก็ถือว่ามันอาจจะสัมผัสภายในได้นะครับ เห็นไหม อ่า ด้วยสระ อ่า หรือว่าด้วยอักษรอย่างเงี้ยนะ หันก่อ แต่วันนี้มันมีสัมผัสก็บ่เป๋นอย่างนั้น หันก่อ ก็บ่าเดี่ยวนี้ อ่า เปิ้นก็แยก อ่า บ่าเดี่ยวนี้ อัน อัน สมัยนี้เนาะ เปิ้นแยกก็เป๋นสองวรรคละ ต๊ายวรรคอันบาทตี้หนึ่งกับ อืม บาทตี้สามเนี่ย แยกเป๋นสองวรรค สองวรรค เพราะหยัง เพราะว่ามัน ต๊ายวรรคตี้สามเนี่ย เปิ้น มัน มันกับเปิ้นก๋ำหนดเสียงนะครับ มันบ่ใจ้ว่า บ่ใจ้ว่าเอาเสียงอื่นลงได้ มันมี มันมีฉันทลักษณ์ของเปิ้น หันก่อ โอเคนะครับ อ่า ท่านก็คงฮู้นะครับ สำหรับวรรคตี้สามและวรรคตี้สี่ของบาทก้อมเนี่ย อ่า อันนี้ก็ใจ๊หลักก๋านอันเพ อันวรรคตี้สอง วรรค วรรคตี้หนึ่ง วรรคตี้สองเพน่ะ ใจ๊หลักก๋านอันนี้ หันก่อ เออ สัมผัสแบบอันเนื้อเรื่องกั๋นไปก่อนนะครับ แต่สมมุติมันปุ๊กสัมผัสสระได้ก็ดีไปนะครับ ดีไป โอเคนะครับ เอาละ ท่านก็ฮู้แล้วนะครับ ท่านก็ฮู้แล้วนะครับว่าอัน อ่า อันระหว่างบาทเปิ้นเอาอันสระประกองกั๋น เออ ระหว่างวรรค เออ เปิ้นจะเอาอัน <laughs> เนื้อเรื่องกับสัมผัสเป๋นส่วนใหญ่ แล้วก็สระเป๋นตี้ เป๋นตี้ไป เออ โอเคนะครับ ทีนี้อัน อ่า ท่าน อ่า ก็ อ่าโอ้ไปถึงอย่างละแล้วเนี่ยอ่า อันอันอันอ่าที่ว่าข้าวเนาะเออข้าวนี่โอ้ไปยังครับมาข้าวอ่าเปิ้นเอามากองกันเนี่ยว่าเห็นไหม อันอันข้าวนะเปิ้นเอามากองกันนะเห็นไหมอ่า ก็เนี่ยเออเอาไปแล้วเนาะไอ้เรื่องข้าวนะฮู้ไปแล้วเนาะเรื่องข้าวเนี่ยเป็นห้องว่าข้าวเป็นอีนะครับนะอ่ะครับอันข้าวอัน ข้าวอันที่มันจะม่วนนะนะเปิ้นจะเน้นนะครับ เปิ้นจะเน้นอยู่สามสี่อย่างนะครับอ่าก็คือ อ่าเน้นอ่าเอกทรงนะครับเห็นไหมอ่าเอกทรง อันเอกทรงนะเปิ้นจะเน้นปัญหาเสียงตีอยู่ที่ไหนไม่ได้เนี่ยเสียงตีอยู่ที่ไหนไม่ได้เสียงโทพิเศษอยู่ไหนไม่ได้เปิ้นก็เอาเอกทรงเข้าไปใส่นะครับเห็นไหม อ่าเอกทรงแล้วมันจะม่วนไปนะครับเห็นไหมเอกทรงนั้นมันมีอยู่สี่แบบนะครับอ่า ไม่เอกเสียงเอกนะครับไม่เอกเสียงเอกใช่ไหมไม่เอกเสียงเอกกันนี่เนี่ยบอเนี่ยก้อนเนี่ยไม่เอกเสียงเอกแล้ว ไม่เอกเสียงโทนะครับไม่เอกเสียงโทฟู่เนี่ยฟู่ห้ำนะห้ำฟู่ไม่เอกเสียงโทนะครับเห็นไหม เสียงเอกนะฟากนะฟากใช่ไหมฟากอ่าอันเนี้ยฟากนะเป็นอันเสียงเอกนะเห็นไหม อันเสียงโทแล้วก็เสียงโทใช่ไหมอ่าเสียงโท ปอกปอกเห็นไหมเนี่ยปอกเห็นไหมเนี่ยปอกเนี่ยเนี่ยเสียงโทเนี่ยเห็นไหมปอกนะเสียงโทนะเห็นไหมมันมันมีไม้โทนะครับมันมีไม้ไม้เยาะนะครับมันปอกเลยนะมันปอก เสียงโทอันเนี้ยสี่แบบเนี่ยเปิ้นจะเอาไว้อันส่งอัน ส่งเสียงตีและส่งเสียงโทพิเศษนะครับแล้วมันจะม่วนนะครับอ่าถ้า มีโอกาสอันหันแล้วก็เสาะเขาใส่นะครับเห็นไหมโอเคนะครับอันที่สองนั่นก็คืออักษรกู้นะครับเห็นไหมอักษรกู้ ครับ ถ้ามีก็ใส่นักๆนะครับแล้วมันจะม่วนเห็นไหมอ่าโอเคนะครับ อันอันที่สามก็คืออันสระกู้นะครับเห็นไหมอ่าอย่างเนี้ยเนี่ยได้ได้ไปเนี่ยได้ไปเห็นไหมสระกู้เห็นไหม อันอักษรกู้อย่างกับปิ๊กปอกเนี่ยปิ๊กปอกเห็นไหมเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ไหมโอเคนะครับ แล้วก็กำอันที่สี่อันสุดท้ายก็คือกำซ้ำม่วนนะครับ อย่างเช่นคำว่าไปปูนไปเพ มาหั่นมานี่อย่างเงี้ยมันซ้ำแล้วมันม่วนนะครับซ้ำแล้วมันม่วน ครับ อ่าอันนี้เนี่ยอันสี่แบบเนี่ยถ้ามีโอกาสก็ใส่เข้าไปนะครับใส่ไปนักๆแล้วมันก็จะม่วนไปเองนะครับหามาไล่กว่าแล้วนะครับเห็นไหม น้องจักคอตาย อันนี้มันมีเอกทรงมันมี อ่า ก่อนยังบ่ล้างล้างเสียงตีนะครับเพราะเอาบ่อน่ะบ่อน่ะเห็นไหมบ่อ บ่อไม่เป็นไม่เอกเสียงเอกนะครับเห็นไหมบ่อล้างส่งเสียงตีเนี่ยไหมแถมมาป้อบ่มีก้อนนี่ตัวหน้านี่มันตัวก้อนก็เป็นไม่เอกเสียงเอกนะไหมไม่เอกเสียงเอกนะไหม อ่าบ่อก็เป็นอัน บ่อก็เป็นไม่เอกเสียงเอกนะบ่อล้างอันนี้ก็ ไม่เอกเสียงเอกนะก็ไม่เอกเสียงเอกนะทั้งสองตัวนะส่งเสียงตีมาขอฝากศพเจ้าเจ้าเสียงโทพิเศษนะศพก็เสียงจัตวาเปิ้นก็มีฝากอยู่เนี่ยคำว่าฝากนะฝากนี่มันเป็นอันเสียงเอกนะก็หมายก็ถือว่าเป็นเอกส่งนะส่งเสียงโทพิเศษนะส่งเจ้าเผ่าเพิง อ่าอันมันเนี่ยอันนี้ก็เริ่มโอ้บะเกียที่ว่ามันเปิ้น อ่าเมื่ออันสมัยของพิมพ์เลี้ยงนางใจก็ถือว่าเป็นวรรคเดียวกันเพราะว่ามันจะสัมผัสสำละภายในได้ไหมภายในก็คือเมื่ออันสองวรรคอันนี้มันเป็นอัน วรรคเดียวกันแล้วพวกเอาสระเอาสระเอาเนี่ยมาสัมผัสกันภายในอ่ะ อันนี้โอเคนะครับเห็นไหมประเดี๋ยวเขาแยกกันละโอเคก็ถือว่ามันก็ยังสัมผัสกันได้อยู่เนี่ยก็โอเคนะครับ หันสมว่า วตะอ่าอันนี้ตะมันเสียงตีมันมันบ่มีเสียงเอกใช่ไหมมันก็ว่ากันไปนะครับมันว่าตะ เจ้าว่าวบินเหิงใช่ไหม น้องมาห้ามเปิง เมื่อผู้การเล่นเล่นเสียงโทพิเศษใช่ไหมอ่าโทพิเศษกันเนี่ยเป็นเสียงจัตวาเปิ้นก็เอาถึงเมื่อถึงผู้เนี่ยเมื่อกับผู้เนี่ยไปเป็นไม้เอกเสียงโทนะครับเห็นไหมไม้เอกเสียงโทเปิ้นเอามาส่งเล่นส่งมันส่งตัวนะม่วนนี่ไหม ส่งมันนักๆเห็นไหมอ่าเมื่อผู้กันเล่น มันม่วนใช่ไหม เตดบ่เหมือนจริงเตดบ่เหมือนจริงเจ้าใหม่ แพ้เส้น อันนี้ก็มันมีเอกจงฮะเส้นซ้ำเป็น ยักเย็น ยอยอนะครับเนี่ยยักเย็นเนี่ยยอยอเนี่ย ยอยอ อักษรกู้นะครับยักเย็นนะฮะยักเย็น ยักเย็นแล้วก็ตั้งค่ายต่างค่ายไหม ไอ้ค่ายนี่มันเป็นเสียงตีนะไงไหมไอ้ต่างนี่เป็นอันไม่เอกเสียงเอกนะครับแม่ต่างค่ายต่างค่ายนะครับไหม อ่า อันนี้เอกทรงเสียงตีนะเห็นไหมอ่า กันได้ไปได้ไปนี่มันเป็นอัน สระกู้นะครับเห็นไหมได้ไปกันได้ไปอันนี้เป็นสระกู้นะครับ อ่าเหมือนจักบ้องไว้ไอ้บ่อเนี่ยเป็นไม่เอกเสียงไม่เอกเสียงเอกนะครับทรงไว้เนี่ยเห็นไหมไม่เอกเสียงเอกด้วยแม่งไว้โอเคนะครับนะ อ่า ปิ๊กปอกพายไอ้พายปิ๊กปอกเนี่ยมันเป็นปอปอนะครับปอปอไหม ปิ๊กปอกอ่าปอปออักษรกู้นะปิ๊กปอกพายอันพายเนี่ยมันเป็นอัน อันเสียงโท พิเศษโทเมืองนะครับอ่ะปอกนี่มันเป็นเสียงโทนะครับเห็นไหมอ่าส่งพายเนี่ยปอกพายเนี่ยส่งอย่างพายมาแล้วก็ลงด้วยคืนมานะครับคืนมา อ่าคืนมาเนี่ยอัน อ่าไอ้สองกำใต้ของอันบาทที่หนึ่งเนี่ยนะในข้าวของเห็นก็ยังมีอยู่สามแบบนะครับ อันจัตวาสามัญหรือสามัญสามัญนะครับ อาจจะมีอันเสียงตี สามัญเสียงตีสั้นนะครับตีสั้นตีตายนะจุคนปะลาอย่างนี้ครับโอเคนะ มันก็มีพ่องนะครับเห็นไหมอ่าโอเคนะครับส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นอัน เสียงอันจัตวาสามัญหรือสามัญสามัญนะครับอ่าโอเคนะครับ ทีนี้ท่านก็ฮู้แล้วเนาะว่าอันข่าวเปิ้น ลักษณะเขียนข่าวเปิ้นมันเป็นอย่างนี้นะครับวันนี้เราก็มาเล่าต่อแล้วนะครับ เล่าต่อแล้วนะครับ น้องจักคอตาย <laughs> เอาโล สุรกันธาจมมาแต่ว่าเอ้า มากยาวเหยียดเลยมาก่อนยังบ่ล้าง <laughs> อันบ่ล้างที่ไทยไทยบ่ห้างนั่นล่ะ <laughs> บ่ห้าง ขอฝากศพเจ้า เผาเพิง <laughs> ขอฝากจากเก้าเผากำเนิด <laughs> หันสมวาตะ เจ้าว่าวบินเหิง น้องมาห้ามเปิง เมื่อฟู่กันเล่น เตดบ่เหมือนจริง เจ้าใหม่แพ้เส้น ซ้ำเป็นยักเย็น ต่างค่าย กันได้ไป เหมือนจักบ่งไว้ ปิกปอกไพ่ คืนมา จมมันนะนะเออเจ้ากับมาน้อยก็เอาละเริ่มบ้อง เจ้ากับมาน้อย ตอบถ้อยเจียนจา ว่าปิญาภา ที่ฮักแห่งข้า ปีบ่อทิ้งตุม แม่จันด้านฟ้า ปิญาภา ที่ฮัก หอมกับองค์โอ้ก็อัน หอมแก้มไปหน่อยอย่างน้อยจูบจมพระพัก อันเอาใจหน่อย ว่าอย่าโศกเศร้า วิงวอน อยู่ตกต่างค่าย ข้ามด่านเขาคอน อดซาดำดอน มาถึงหอดเจ้า ก็เพราะพี่หวัง ได้นางน้องเน่า มาเป็นจายา ห่วมฮัก <laughs> นี่เห็นไหมอัน ก็มาน้อยพวกก็อันเออเนี่ยอะไรก็ปอบใจหน่อยเนาะ <laughs> ว่า อ่าก็ เออก็อัน บทนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนนะครับวันพุธมาต่อนะครับมันจะเป็นเรื่องราวมันจะเป็นอย่างไรต่อนะครับ